แกงหน่อไม้เนาะพี่น้อง วันนี้เขาสิมาแกงหน่อไม้ อยู่ให้อยู่นาแล้วก็ใส่น้ำยานางลงไปเนาะพี่น้องฟืดลงไปเลยพี่น้อง ใส่น้ำยานางลงไปแล้ว แล้วก็ ถ้าให้เดือดหม้อมันเดือดจังหน่อยนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไปนะพี่น้องใส่ตะไคร้ลงไปเลย แล้วก็ใส่เกลือลงไปพี่น้อง ใส่เกลือลงไปน้ำเริ่มเดือดแล้วพี่น้อง นี่คือหน่อไม้กับเห็ดเผาะที่เราเตรียมไว้จะใส่นะพี่น้อง เดี๋ยวเราใส่หม้อลงไปเลยพี่น้อง ก็ใส่หน่อไม้ลงไปนะพี่น้อง ใส่หน่อไม้ลงไปเลย จุ๊บ แล้วก็ใส่เห็ดเผาะลงไปพี่น้อง ใส่ผงนัวลงไปพี่น้อง หม้อก็เริ่มเดือดแล้วพี่น้อง เราก็ เตรียมผักไว้ใส่เนาะพี่น้อง ผักของเราก็สิมีพริกมีดอกกระเจียวเนาะพี่น้องมีผักเขียมีผักขาเนาะพี่น้องเราใส่ลงไปเลยพี่น้อง คนพี่น้องบ่ให้น้ำยานาง ใสเนาะพี่น้องถ้าเราบ่คนน้ำยานางก็สิขึ้นฟองแล้วก็สิใสเนาะ ถ้าเราคนดูๆน้ำยานางก็สิ เข้มข้นเด้อพี่น้อง อืมผุดดวกๆเลยพี่น้อง เห็ดเผาะใส่หน่อไม้ คือเก่าพี่น้องแซ่บๆคือเก่าพี่น้อง ผุดดวกๆเลยพี่น้อง อืมแซ่บพี่น้องแซ่บ สุดยอดเลยพี่น้องใส่เอ่อข่าดอกข่าพร้อมพี่น้องใส่ดอกกระเจียวพร้อมใส่ เห็ดเผาะพร้อมพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ย เตาไฟเนาะพี่น้อง ดังเตาไฟอยู่ให้อยู่นาเนาะพี่น้องควันกุบเลยพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้องพร้อมกินนะพี่น้อง โอ้โห เห็ดเผาะ ใส่หน่อไม้นะพี่น้อง